สวัสดีค่ะพี่น้องป้องไปสวัสดีค่ะ เบิ่งสภาพ เนี่ยป่นเด้อพี่น้องป่นมื้อนี้ป่น ป่นปลาขอนะคะป่นปลาช่อน นี่พี่น้องพักย่างงานหยาบริวารทั้งหลายเหล่านี้ สภาพข่อยพี่น้องมื้อนี้บ่ค่อยดีปานใดสภาพร่างกายบ่ค่อยกระตือรือร้นปานใดดอก <laughs> คัดพระเขา ก็บ่เป็นหยังก็กินข้าวก่อนพี่น้องกินแซ่บกินนัวคือเก่านี่ล่ะอืม ป่นนี่ก็คุยคือเก่า อืม อืมเขือลาย ป่นเหมือนนัวดีดีพี่น้อง แบบแซ่บ อืม อืมคุยได้หลาย อืม นัว กินกับผักกาดก่อนนะ อืม ผักกาดหิน เป็นยังไงผักกาดหินมาเตี้ยมันสิหินขึ้นดัง คำเขาเฮ็ดแปะๆมันจังคุยได้หลาย อืมโอ้ได้หลายอีหลีพี่น้องอืม อืมป่นมันองคุยมันยังแซ่บ ข้าวเช้าและข้าวเที่ยงต้องกินเยอะๆ เพราะว่าข้าวเย็นจะลดลดลดปริมาณลงไม่ได้กินข้าวเย็น กินกินผักกินไข่ กินกล้วย เพราะว่าลดน้ำหนักนะพี่น้อง เที่ยงมากเนี่ยก็ต้องกินให้หลาย เช้ากับเที่ยงนี่กินเยอะๆบำรุง คุยเอาเยอะๆนี่ ปานบวง อืม มะเขือนี่ก็ยังแซ่บ สะใจเลยได้คำนี้มัน อืม แต่เป็นสมัยตะกี้ถือให้ได้พี่น้องห้ามคุยตะกี้จำเอา คนหลายนั่นกับบ่มี อืม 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 ผักกาดหินอืม อืม โอเคนี่ละ โหจะว่าแบบแซ่บเด้อนี่ละพี่น้องเท่านี้ละอืม อืม เอา ก็มีละ